การ connect คืออะไร คือคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้าใจเขาเหลือเกิน แล้วไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะ commit อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเรา ทุกท่านเคยสงสัยไหมฮะว่าเวลาเรามีความรักกับใคร แต่เรารู้สึกว่ามันมีช่องว่าง มันไม่เกิดการพัฒนา หรือมันยังมีระยะอะไรบางอย่างอยู่ สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บอธิการหนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชาย ถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับ สามารถติดต่อได้ทางไลน์นี้ครับ นี่เป็นภาพไลฟ์นะฮะซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยมันน่าสนใจ คุณรู้ไหมว่าความรักต้องมี connection และ connection มันจะต้องสร้างอย่างไร เชิญชมเลยครับ และหนึ่งในการสร้างแรงดึงดูดเนี่ยคือคนทุกคนนะฮะเขาจะรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตกับเรา เกิดจากความรู้สึกที่เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาเหลือเกิน ภาษาอังกฤษเรียกว่า connect เขาจะรู้สึกว่า you กับเขาใน connect กันที่คนบอกว่ารู้สึก connect กัน connect กันแปลว่าอะไร connect แปลว่าเขารู้สึกว่า you อ่ะเข้าใจเขา คือคนปกติพยายามจะหาช่องทาง connect กันอยู่แล้วนะสังเกตว่าคนที่มาจากต่างจังหวัดก็จะแบบ โอ้ นี่เราเป็นคนบ้านเดียวกันเวลาที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาก็โอ้ I เป็นคนไทยนะมาจาก Bangkok เขาอ้าวเขาก็มาจากกรุงเทพเหมือนกัน มันรู้สึก connect อะแต่ในเชิงของความรักเนี่ยการ connect คืออะไร คือคนที่อยู่กับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เข้าใจเขาเหลือเกิน แล้วไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะ commit อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าความรักของ you มีปัญหา ต้องถามครับว่าความรู้สึกของคนรัก you เนี่ยเขารู้สึกว่า you กับเขาเนี่ย connect กันหรือเปล่า เพราะถ้าไม่ connect เตรียมจบได้เลยจิ๊บไม่ได้พูดแบบทำให้ you คิดมากนะ แต่มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆนะครับ บางทีนะฮะไอการที่ผู้ชายจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งเข้าใจเขาเหลือเกินคำว่าเข้าใจคือสามารถคิดแทนเขาได้ สามารถรู้ใจแบบเอาเรื่องง่ายๆเลยนะคุณผู้หญิงแบบ บางทีเราพูดเกี่ยวกับจิตวิทยาอยู่ก็เลยมองว่ามันแบบโอ้มันลึกซึ้งอะไรเงี้ยยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะฮะบางทีพอผมพูดเรื่องการเชื่อมโยงกันอยากอะไรกันต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาแล้วเดี๋ยวมันอาจจะดูลึกซึ้งเกินไป แต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่า connect คือยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งเวลาไปทานข้าวกัน แล้วเขารู้ว่าเราจะสั่งอะไร หรือสมมติอย่างยกตัวอย่างผมเนี้ยจิ๊บจะสั่งกาแฟแล้วแฟนผมอะไปบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวขอเป็นน้ำตาลเทียมนะคะอะไรเงี้ยแค่เนี้ยอันนี้มันก็สามารถสร้างการ connect ได้ละซึ่ง you อาจจะมองเป็นเรื่องเล็กนะ แต่มันเป็นเรื่องที่มีพลังมากนะครับนั่นนะฮะอย่างเรื่องสั่งอาหารง่ายๆ หรือการพูดคุย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า something in common ก็คือคนสองคนอะมีอะไรที่แบบเห็นด้วยเหมือนกัน ศาสนาการเมืองก็ได้ เรื่องหนังที่เคยดูเรื่องอะไรเบาๆได้หมดอันนี้คือการ connect ถ้า you สังเกตจิ๊บดีๆนะการทำงานของจิ๊บในเรื่องพัฒนาความสัมพันธ์หรือการสอนเนี่ยจิ๊บจะเน้นเรื่องความเข้าใจในระดับลึกอ่ะคือไอ้ส่วนที่แบบอ้อยตลกหรือแบบเซ็กซี่อ่ะมันก็เป็นแค่ส่วนเดียวแต่ความเข้าใจในเชิงลึกของกันและกันของการมีแฟนหรือของการเข้าใจผู้อื่นในระดับลึกอ่ะมันจำเป็นเพราะถ้าเกิดมันไม่จำเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการยกตัวอย่างเช่นจะทำยังไงให้เขาเลือกเราจะทำยังไงให้เขา commit สักทีทำยังไงให้เขาจริงจังมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับจิ๊บบอกอยู่ตรงนี้เลยนะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆ you อย่าคิดว่าไปดูหมอหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมามีผู้ชายเข้ามาหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าพอเจอจริงๆแล้วมันไม่รู้สึกเข้าใจในระดับที่ผมแชร์ให้ฟังเนี่ยความรักจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ จำเป็นมากนะฮะที่ความรักต้องมี connection เพราะเนื่องจากมันคือความรู้สึกคือการสื่อสารคือความรู้สึกที่มันไม่มีระยะห่างหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นคู่ชีวิตกันนั่นเองสำหรับใครนะฮะต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการพูดความคิด mindset หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์คุณสามารถพัฒนาได้โดยการเรียนคอร์สออนไลน์ของผมซึ่งนั่งเรียนอยู่ที่บ้านครับผ่าน Facebook หรือเว็บไซต์เพียงติดต่อทีมแอดมินของผมในไลน์นี้ครับ ก็แค่อยากจะให้สุภาพสตรีทุกท่านนะฮะที่ได้ดูคลิปนี้สบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?